มีอะไรนะ Channel สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า Borderlands 4 ภาคใหม่ล่าสุด Gearbox and 2K Game จะสามารถส่งมอบความบ้าคลั่ง มุกตลก และการยิงแหลกแบบไร้เหตุผลได้เหมือนเดิมหรือไม่ หรือถึงเวลาต้องโยนปืนทิ้งกันแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูทั้งระบบ gameplay การพัฒนาตัวละครใหม่ และจุดเด่นที่น่าสนใจแบบไม่สปอยเนื้อเรื่องกันนะครับ Borderlands 4 ยังคงเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 1 แบบ Looter Shooter ที่เรารู้จักกันดี แต่สิ่งที่ภาคนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือความลื่นไหล และความหลากหลายที่มากขึ้นหลายเท่า ระบบ Movement ใหม่ ตัวละคร Dash Wall Run and Skill
Reporting for duty, boss.
Movement แบบ Park Out ทำให้การต่อสู้ศัตรูดุเดือดยิ่งขึ้น อาวุธยังคงเป็นแบบสุ่ม และแบบสุดโต่งเหมือนเดิม ปืนบางกระบอก ร้องเพลง ปืนบางกระบอกมี AI ด่าศัตรูได้อีกต่างหาก ศัตรูและบอสมีดีไซน์บ้าระห่ำมากขึ้น หลายประเภทที่ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์กับทุกครั้งที่เจอ เนื้อเรื่องของเกมนี้ เราจะพาออกสู่แพนโดล่าไปสู่จักรวาลใหม่ที่ชื่อว่าโพทิเมียพาม เมืองศูนย์กลางแห่งอารยธรรม และความขัดแย้งทางเทคโนโลยี ในภาคนี้เรารับบทเป็นหนึ่งใน Vault Seeker รุ่นใหม่ ที่เราต้องตามหา The Core War สิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของ Vault ทั้งหมด มีการขยายบทบาทของตัวละครเก่าอย่าง Lilith ตัวละครหญิงสายไซเรน ผู้มีพลังล่องหนและวาร์ปได้
Out there in the myriad galaxies.
Krieg นักฆ่าจอมคลั่งผู้ใช้ขวานและกรีดร้อง
But here, on Kairos,
เป็นอาวุธ ไทน่า เด็กสาวผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิด พูดมากและป่วนจัด และศัตรูหน้าใหม่อย่าง The Korax กลุ่มลัทธิเทคโนโลยีที่อยากรีเซ็ตโลกด้วยพลัง AI ในด้านตัวละครและคลาส Borderlands 4 เรามี 4 ตัวละครหลักให้เลือก โดยแต่ละคนมีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกัน ริก้า นักสู้สายประชิดที่ใช้อาวุธมีดพลังไฟ และสามารถสะท้อนกระสุนได้ ไซแนฟ
Reporting for duty, boss.
แฮกเกอร์ AI ผู้ควบคุมโดรนและแฮกศัตรูมาเป็นพวก มาโกะ นักล่าพลายสายกับดัก มี skill วางระเบิดและล่องหน ดาเลีย มือปืนระยะไกลที่มี sniper skill tree ปรับได้แบบ modular ระบบ skill tree ยังสามารถผสมข้ามสายได้ เช่นสายประชิด บวกสายเทคโนโลยี ทำให้ผู้เล่นสามารถ custom สไตล์ของตัวเองได้มีอิสระมากขึ้นกว่าเดิม ด้านกราฟิกและเสียง ภาคนี้ใช้ UI Engine 5 ภาพคมขึ้น ชัดขึ้น รายละเอียดใบหน้าตัวละครดีขึ้น สไตล์ cel shade ยังคงอยู่ มีเอฟเฟกต์แสงเงา และมีแอนิเมชันดูสมจริงกว่าภาคเก่า เพลงประกอบยังคงเป็นแนวร็อก พังก์ และอิเล็กทรอนิกส์แบบลุยๆ เสียงพากย์และบทพูดยังคงเพี้ยน น่ารัก กัดจิกสังคมเช่นเคย Borderlands 4 เน้น co-op แบบ 4 คนเหมือนเดิม แต่เพิ่มระบบใหม่ที่ชื่อว่า Faction War ผู้เล่นสามารถเลือกฝ่ายภายในเกม จะมีผล quest และรางวัลที่ได้รับ ข้อดีของเกมนี้คือระบบต่อสู้ที่รวดเร็วสนุก มีความไหลลื่นมากกว่าภาคเก่า ตัวละครมี skill ที่หลากหลาย และ custom ได้ลึก เนื้อเรื่องมีมิติ และขยายจักรวาล Borderlands ได้ดี boss fight อลังการ และมีความท้าทาย สรุปเกมนี้โดยรวมแล้ว Borderlands 4 คือการกลับมาที่บ้าคลั่งกว่าเดิม สนุกกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ไว้อย่างครบถ้วน ใครที่เป็นแฟนแนวเกม Looter Shooter และชอบเกมแนวปั่นๆ ยิงแหลกแบบไม่ต้องจริงจัง นี่คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด ในคะแนนเบื้องต้น ได้ 9 เต็ม 10 ถ้าคุณชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้รู้ว่า Borderlands 4 กำลังกลับมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ